และในสัปดาห์นี้กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ Road of Life ซึ่งแน่นอนว่าเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับนักแสดงคนหนึ่งที่มีความน่ารักสดใส และขี้เล่นแบบสุดๆ หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินบทเพลงที่ร้องว่าอ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ ซึ่งแน่นอนว่าแขกรับเชิญที่เราจะไปร่วมพูดคุยในสัปดาห์นี้ก็คือนางเอก MV ของเพลงเพลงนี้นั่นเอง ขอเชิญทุกท่านร่วมทำความรู้จักกับจ๋อมแจ๋มสุพิชชาคนนี้ไปพร้อมๆ กันกับเราได้เลยในรายการ Road of Life
ค่ะ สวัสดีค่ะ จอมแจมค่ะ สุพิชาสุวรรณพงศ์ค่ะ
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยหยุดกลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน
ชอบทำกิจกรรมอะชอบแบบเล่นชอบทำกิจกรรมเป็นเด็กทำกิจกรรมเยอะมากแบบเป็นพวกแบบเป็นลีดทำอะไรของแบบกีฬาสีของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกล้งเพื่อนเหรอไม่ค่อยแกล้งนะไม่ค่อยแกล้งมันจะเป็นแบบไม่ค่อยเล่นกันแรงๆเท่าไหร่แต่ว่าก็เคยมีแบบทำบ่อยก็คือแบบเอาของเพื่อนไปซ่อนแล้วก็บอกว่าแล้วก็แบบแล้วเพื่อนก็หาไม่เจอเราก็ทำเป็นไม่รู้จนแบบเพื่อนร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย ไม่คิดเลยนะไม่เคยคิดคือตอนเด็กๆเรารู้สึกว่ามันแบบไกลจากตัวเรามากแบบวงการบันเทิงคือแบบ มันเป็นสิ่งที่แบบไกลจากตัวเราเราก็ไม่เคยคิดว่าแบบจะมาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆเคยอยากเป็นหมอ แบบเพราะว่าเรียนสายวิทย์มาแล้วก็แบบเคยดูซีรีส์เรื่องหนึ่งชื่อ Dr. House MD แล้วมันเป็นซีรีส์ที่แบบเกี่ยวกับหมอแล้วรู้สึกว่าโหมันเท่มากเลยอะแบบ Dr. House แบบมีชีวิตประจำวันที่แบบต้องแบบคิดหาคำตอบตลอดว่าแบบคนไข้เขาเป็นอะไรอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันน่าสนุกอะแต่พอมาเจอชีวิตจริงๆที่เราจะต้องแบบเข้าไปศึกษาจริงๆว่าหมอเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างต้องแบบ เรียนหนักอ่านหนังสือหนักซึ่งแบบเราว่ามันไม่ใช่สไตล์เราเลยแล้วก็เลยแบบโอเคไม่เป็นก็ได้ <laughs> มัธยมจบจากโรงเรียนสตรีวิทยา2ค่ะก็เรียนสายวิทย์เป็นเด็กแบบก็เรียนหนักเป็นเด็กที่แบบเลิกเรียนแล้วก็ไปเรียนพิเศษอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็ทำกิจกรรมไปด้วย เริ่มต้นมาจากงานแรกที่ในวงการบันเทิงนี้ก็จะเป็นฮอร์โมนค่ะ ใช่เพราะว่ามีรุ่นพี่ที่รู้จักเขาชวนมา cast แล้วมันเป็นบทที่เป็นดรัมเมเยอร์เพราะว่าจำแจมเนี่ยเป็นดรัมเมเยอร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็เขาก็เลยรู้ว่าเราเป็นดรัมเมเยอร์เขาก็เลยชวนเรามา cast บทนี้ที่เป็นพี่ดรัมเมเยอร์ของต้าเหนิงก็คือพี่พีมในฮอร์โมนนะคะ คือเราก็ตอนแรกเราก็ไม่ได้สนใจจะเป็นเพราะว่าตอนแรกเข้ามาเลยปีหนึ่งเนี่ยเป็นลีดคณะแล้วทีนี้มันก็จะมีแบบเปิดรับสมัครดรัมเมเยอร์แล้วรุ่นพี่ที่เขาเป็นดรัมเนี่ยที่เขาเปิดรับสมัครเนี่ยเขาก็มาแบบมาชวนเรามาเห็นเราแล้วก็เลยมาชวนเราแล้วก็แบบ น่าสนใจก็ลองไปสมัครดู ก็จะมีงานโฆษณาค่ะ มีโฆษณาแมนซัมโฆษณาเซเว่นแล้วก็มี MV อ้าวเนี่ยค่ะ จุดเริ่มต้นก็คือมีพี่ ที่ภาพดีที่เขาทำที่เป็น Production House ที่ทำ MV นี้เขาโทรมาชวนเรามาถามว่าแบบเนี่ยมีงาน MV ตัวนี้นะแบบสนใจไหมอะไรเงี้ยแล้วก็บอกโอเคสนใจแต่เป็นงานที่ไม่ได้ cast ค่ะก็แบบเข้าไปเล่นเลย สนุกมากแบบ ถึงจะแบบเหนื่อยนะแต่มันเป็น MV ที่แบบ MV เนี่ยถ่ายแบบเหนื่อยตั้งแต่แบบเช้าเลิกแบบกองแบบตีหนึ่งตีสองแต่ว่าแบบเรา enjoy แบบมันสนุกอ่ะมันเป็นกองที่แบบเปิดเพลงตลอดเปิดเสียงเพลงตลอดแล้วด้วยบรรยากาศพี่ๆในกองพี่นักแสดงที่เล่นด้วยพี่เบสก็น่ารักแบบทำให้บรรยากาศในกองแบบสนุกแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่เวลาที่ยาวนานแล้วก็เวลาผ่านไปเร็วแล้วก็สนุกกับมันนะคะ ปัญหาจากการครั้งนั้นนะคะก็อาจจะมีแบบ กดดันนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่เคยแสดงอะไรที่มันเป็นแบบบทบาทขนาดนั้นที่มี character ขนาดนั้นเป็นงานแรกที่เราต้องสวม character แล้วก็ต้อง เหมือนแบบเป็นเนื้อเรื่องที่เราจะต้องแบบแสดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่เบสเขาก็เป็นพระเอกที่มีรางวัลมาก่อนแบบเขาเล่นเก่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบกดดันเราก็กลัวจะแบบพาเขาแบบเล่นไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสำหรับเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะเราก็ใช้ชีวิตแบบเดิมปกติแต่ว่าก็อาจจะมีคนที่แบบแบบเดินผ่านแล้วก็ตะโกนเรียกเราอะไรอย่างเงี้ยแบบอ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเต็มเยอะไปหมดแล้วก็แบบมีคนมาแบบติดตามชีวิตเราเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีคนรู้จักเยอะมากขึ้น อาจจะเป็น เธอยังมั้งคะ เป็นเพลงที่แบบ ทุกคนต้องร้องได้อะในแบบวัยม.ปลายนั้นเธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า ค่ะตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน ใช่ใช่แล้วเป็นคนแบบ ที่บอกว่าเป็นคนแบบชอบทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกอ่ะจนแบบคิดว่าแบบเพราะว่าคุณพ่อแบบเป็นวิศวกรก็เลยคิดในใจว่าแบบคุณพ่อคงไม่ชอบไม่อยากให้เรียนสายนิเทศอะไรเงี้ยแต่ตัวเราชอบนะตัวเราชอบทำกิจกรรมชอบแบบปฏิบัติชอบเล่นอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าแบบคุณพ่ออาจจะไม่ให้อะไรเงี้ยพอมาคุยกันจริงๆแล้วเขาบอกว่าเอ้ยเขาโอเคตอนนี้แบบสื่อมันเปิดกว้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเรียนได้เหรอโอเคเราก็เรียนเพราะว่าเราชอบทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆมันแบ่งง่ายกว่าตอนมัธยมนะคะคือเราก็เรียนแต่ละวันเนี่ยเราก็ไม่ได้เรียนทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีวันที่แบบเรียนแค่ครึ่งวันบางวันก็เรียนทั้งวันแล้วก็ manage เวลาง่ายกว่า ก็ จัดตารางดีๆว่าวันไหนคิวตอนไหนว่างอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ให้พยายามไม่ให้ทับกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เหรอตอนนี้ชอบเพลง Perfectly Perfect ของ Simple Plan เพราะมันเป็นเพลงรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่น่ารักมากแบบ มันเป็นเพลงที่เหมือนแบบบอกผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาอาจจะไม่ perfect คือทุกคนมันมีมุมที่แบบทุกคนมันไม่มีใคร perfect ไปซะทุกอย่างแต่ว่าเพลงนี้เขาบอกผู้หญิงคนนั้นว่าแบบถึงมันจะไม่ perfect กับคนอื่นแต่ว่ามัน perfectly perfect สำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพลงที่แบบน่ารักฟังแล้วแบบอบอุ่น ก็ ฟังได้หมดนะแต่ว่าจะไม่ค่อยชอบเพลงที่แบบ heavy แบบร็อกร็อกอะไรกีตาร์แบบเบสหนักๆอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ ที่เหลือก็แบบฟังได้หมด ถ้าไม่ได้ไปเรียนนะคะถ้าเกิดเป็นวันที่ไม่ได้ไปเรียนแล้วอยู่บ้านไม่ได้ออกไปข้างนอกก็ตื่นมาก็จะตื่นสายๆหน่อยเพราะว่าปกติก็จะไม่ค่อยได้ตื่นสายแบบไปเรียนก็ต้องตื่นเช้าทุกวันแล้วก็แบบทำงานถ้าเกิดมีวันที่ว่างๆไม่ได้ทำอะไรก็จะตื่นสายๆหน่อยก็แบบตื่นมาก็คงแบบดูหนังดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คงเป็นโป๊ปมั้งคะ <laughs> เพราะว่าไม่ชอบผู้ชายเซอร์ๆใช่แบบออกแนวอบอุ่นดีกว่าที่ไม่เลือกพี่แท็กเพราะว่าเขาดูแบบเซอร์ไปอะดูแบบ คือเราชอบผู้ชายที่แบบดูอบอุ่นสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเป็น สถานที่ที่ private หน่อยค่ะแบบไม่พลุกพล่านอะไรเงี้ยสถานที่ที่แบบเขาสามารถพูดอะไรทั้งหมดได้โดยที่เขาเป็นตัวของเขาเองไม่แบบไม่ได้รับความกดดันจากแบบ สิ่งแวดล้อมภายนอก rooftop ก็ได้นะ ก็แบบดูเป็นส่วนตัวที่ไหนก็ได้หรือแบบ อยู่แบบ บนเขาอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ Love Rosie อาจจะเป็นเพราะว่ามันอินอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งของชีวิตเราด้วยมั้งแล้วแบบพอมาดูแล้วแบบ นักแสดงเขาแบบเล่นดีอะแบบสื่อสารออกมาได้ดีแล้วเราเป็นหนังเรื่องเดียวที่เราดูแล้วเราร้องไห้เป็นเหมือน เพื่อนที่แบบ รักกันแล้วสุดท้ายก็เหมือนก็ไม่รู้ใจตัวเองว่ารักกันแล้วก็แบบแยกสุดท้ายก็แยกทางกันไปแต่ว่าแบบต่างคนต่างแบบไม่มีครอบครัวมีแฟนแต่สุดท้ายก็แบบเพิ่งรู้ใจตัวเองว่าแบบรักกันแบบเราไม่มีใครแบบเข้ากับเราได้เท่าเขาแล้วสุดท้ายแบบกลับมาอะไรอย่างเงี้ยร้องไห้ประโยคที่แบบนางเอกพูดกับพระเอกตอนในงานแต่งงานว่าแบบ แบบไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะแบบในสถานะอะไรแบบฉันก็ยังจะแบบรักคุณ ทั้งหมดหัวใจอะไรอย่างเงี้ยซึ้งมาก ตัวการ์ตูนที่ชื่นชอบมี ตัวหนึ่งคือชื่อชาวเดอร์ไม่รู้จักแล้วเป็นตัวม่วงๆอ้วนๆมันน่ารักมากค่ะเป็นตัวการ์ตูนที่แบบเนื้อเรื่องไม่มีอะไรเลยเป็นเกี่ยวกับของกินหมดเลยแล้วก็แบบเป็นแบบชาวเดอร์เนี่ยอยากจะเป็นเชฟแล้วก็แบบเป็นคนแบบ เป็นตัวที่รักการกินมากแล้วก็จะแบบกินทุกอย่างแล้วก็แบบอ้วนๆน่ารักน่าหยิก ตอนอายุ31หรอ น่าจะมีครอบครัวแล้ว ตอนอายุ31แล้วก็แบบอยากมีแบบ กิจการแบบเสื้อผ้าเพราะว่าเป็นคนชอบแต่งตัวแบบแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าเรียนใช่เพราะว่าเรียนอยู่แล้วก็ตอนนี้อยู่ปี3แล้วมันเป็นช่วงการเรียนที่แบบกำลังหนักแบบมีโปรเจกต์เยอะมากที่ต้องทำแล้วก็พอให้เวลากับการทำงานกับการเรียนก็ยังไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลย จริงๆก็เคยอยากเป็นนักร้องนะแต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยสมัยนี้แบบคนร้องเพลงเพราะเยอะมากก็เลยแบบตกไปแต่ถ้ามีโอกาสลองก็ อาจจะ อยากลองค่ะ ไปห้องคาราโอเกะเหรอ บทเพลงแรกที่จะเลือกเปิดถ้าไปกับเพื่อน ก็จะเป็นแบบ โฟร์มดอะไรอย่างงี้มั้งเพราะว่ามันเป็นแบบมันเป็นเพลงที่แบบมันอยู่ในยุคเราแล้วแบบถ้าเราไปกับเพื่อนนะมันจะสนุกมากเลยมันจะทั้งแบบตลกแบบเอ้ยร้องได้เหรอวะเพลงนี้แบบนานมากแบบบ่งบอกถึงอายุมากอะไรอย่างเงี้ยกระใจมันหายละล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 ายไปกับเธอ ห้ามใจอย่างนี้คนอ่อนไหวนะวุ่นวายกับใจมันพาละลายละลายละลายละลองไปอยู่ไหนช่วยดูแลใจให้หน่อยนะ สามสิ่งอะคะ ตลก เอ๋อ แล้วก็ hyper ค่ะคือเป็นคนที่แบบติดตลกอะแบบไม่ค่อยแบบหาความจริงจังไม่ค่อยได้เป็นคนที่แบบ อยู่กับเพื่อนก็จะแบบตลกไปวันๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็เป็นคนแบบเออแบบซุ่มซ่ามแบบทำอะไรก็จะแบบเดินชนนู่นชนนี่ตลอดอะไรอย่างงี้ แล้วก็ อันสุดท้ายคือ hyper ใช่เป็นคนแบบไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยแบบขยับขยับขยับตลอดเวลา ผู้ชายที่จะมาเป็นพ่อของลูกต้องฉลาด ใจเย็น แล้วก็มีเหตุผลค่ะเราชอบคนที่แบบมีความคิดอะชอบคนฉลาดที่แบบต้องเป็นความฉลาดที่เป็นผู้ใหญ่นะแบบ คิดเป็นไม่ใช่ความฉลาดที่แบบ ฉลาดแล้วแบบ bossy ฉลาดแล้วแบบเจ้ากี้เจ้าการอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นความฉลาดที่แบบฟังคนอื่นด้วย อะไรอย่างงี้แล้วก็เป็นคนที่ ใจเย็นคือไม่ชอบมากๆคือคนใจร้อนเรารู้สึกว่าการที่เป็นคนใจร้อนแล้วแบบใช้อารมณ์ตัดสินทุกอย่างมันทำให้แบบทุกอย่างพังไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามจะแบบในชีวิตพยายามจะหาผู้ชายที่แบบใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ คือมีเหตุผลอันสุดท้ายคือมีเหตุผลก็คือเขาต้องแบบทำอะไรคือต้องไม่ใช้อารมณ์คือมันก็มาจากความใจเย็นนี่แหละคือต้องไม่ใช้อารมณ์แบบใช้เหตุผลคือแบบคุยกันต้องคุยกันต้องแบบ ต้องฟังแล้วก็รับฟังเหตุผลของคนอื่นเหตุผลของตัวเองแล้วก็ไม่ใช้อารมณ์มาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ร้องอ้าวเฮ้ยก็ได้ แบบเป็นเพลงที่แบบทุกวันนี้คือแบบทุกคน ร้องใส่หูอะไรอย่างเงี้ยอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน ก็เดี๋ยวจะมีซิทคอมเสือชนีเก้งค่ะรับบทเป็นมะนาวแล้วก็มีซีรีส์ภูมิแพ้คนกรุงเทพค่ะพระนางก็จะเป็นพี่โฟกัสกับพี่นิวติดตามได้เรื่อยๆค่ะ จะมีเรื่อยๆล่าสุด EP 13 ก็เพิ่ง on ไปแล้วก็จะมี EP ต่อๆไปก็ติดตามชมแต่ว่าภูมิแพ้คนกรุงเทพต้องรอติดตามข่าวอีกทีค่ะ Instagram นะคะ @จอมแจม spch ค่ะแล้วก็ Facebook ค่ะสุพิชชาสุวรรณพงศ์ค่ะ SUPHITCHASUBNBANNAPHONG ค่ะแต่ว่าจอมแจมจะอัปเดต Instagram มากกว่า Facebook